ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายบลมีเพนียดงามๆมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะ เป็นเพนียดที่ช่างเพิ่นเฮ็ดอกไว้เนาะค่ะเนาะเป็นไม้ประดู่ สวยงามเนาะค่ะเนาะเป็น ของนกเขาชวาค่ะ ชานตรงข้างเดียวนกเขาชวา ทรงดอกบัวเนาะค่ะเนาะ นี่ช่างเพิ่นกำลังสิ ใส่ เหล็กอยู่เนาะค่ะ เหล็กคันฝาด เบิ่งค่ะเบิ่งลวดลาย บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องงามงามลายงามงามพุ่น เดี๋ยวช่างเพิ่นจับขึ้นให้เบิ่ง จับตรงๆดูพ่อ
มันทันแล้วอยู่
จับให้เบิ่งนี่ล่ะงามๆนี่ลายสวยๆนี่เห็นบ่นี่ นี่เนาะค่ะ
ช่างเฮ็ดเหรียญซื่อๆ
ช่างเฮ็ดเล่น <laughs> คันมีผู้ใดสนใจช่างก็สิแบ่งอยู่ดอกค่ะ นี่นะคะเนาะเบิ่งดูเพิ่นเบิ่งลาย
ช่างเฮ็ดเหรียญช่างเฮ็ดเหรียญ
หลังมั่งเอ้ยหลังจระเข้พุ่นเด้เพิ่นว่า พุ่นน่ะงามงามพี่น้องเบิ่งแหน่ เป็นนกเขาชวาค่ะเป็นเพนียดนกเขาชวา นี่เนาะค่ะ ก็ตอนนี้ก็ มีของแปลกๆมาให้พี่น้องเบิ่งอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดไว้หลายตัวอยู่ค่ะ 2-3 อันอยู่ ก็สำหรับลูกค้าคนใดสนใจก็ โทรเข้ามาถามสอบถามราคาได้เด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะเบิ่งราคาเบิ่งไอ้ลวดลายมันดูค่ะ ลวดลายงามงามพี่น้อง
ช่างบ่มีเวียกช่างเลยเฮ็ดเหรียญ
<laughs> ช่างไปส่งของกลับมาแล้วก็เลย คิดอยากเฮ็ดงามๆให้พี่น้องเบิ่งว่าซั่นเบิ่งแหน่ งามอีหลีเด้พี่น้อง พุ่นน่ะลายมัน ต่างกับที่เฮ็ดไว้เนาะค่ะเนาะแต่เป็นไม้ประดู่เด้อค่ะเด้อนี่ เป็นเพนียดไม้ประดู่ ถ้าสแลกถ้าหยังเขานี่ โอ้ยคักกว่านี้อีกเด้อนี่ขนาดบ่ทันได้แล้วเด้นี่ พ่นสีอั่น ขัดเงาพ่นสีเงาเขานี่เว้ยคักโพดล่ะพี่น้อง งามงามเบิ่งดู เป็นเพนียดนกเขาชวาค่ะ นกเขาชวาข้างเดียว หรือว่าสิเฮ็ดเป็นค้อนบนก็ได้นะคะเนาะ สำหรับลูกค้าที่มักค้อนบน ช่างเพิ่นก็เฮ็ดค้อนบนให้ได้ เป็น คานตรงข้างเดียวก็ได้เนาะค่ะ ช่างเพิ่นเฮ็ดอกไว้อยู่ประมาณ3ตัวนี่แหละค่ะ 3-4 ตัวนี่แหละผู้ใดสนใจก็ ฟ้าวกิ่งกลางเข้ามาจองได้เด้อค่ะเด้อ สอบถามราคาได้ นี่ค่ะ นี่ดูค่ะลวดลาย เป็นหลังจระเข้พร้อมเด้อกมัน ตรงหม้องเหยียบ เห็นนะคะ สวยขนาด ว่าสิถ่ายให้ช่างเฮ็ดแล้วก็ยังสิถ่ายเนาะค่ะอดบ่ได้ อยากให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อยากให้เห็นความงามของเพนียด ก็เลยเอามาให้เบิ่งก่อน เดี๋ยวคันช่างเพิ่นเฮ็ดแล้วจั่งมาเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดเป็น ชั้นตรงหรือค่อนบนเนาะค่ะเนาะ จั่งค่อยติดตามเบิ่งอีกทีหนึ่ง ว่าเพิ่นสิเฮ็ดอันใดให้เบิ่งเนาะค่ะ สวยงามเนาะค่ะเนาะเป็นของนกเขาชวาค่ะ ลูกค้านกเขาชวากะ กิ่งกลางมาสอบถามราคาได้เด้อค่ะเด้อคันสนใจก็ได้ ค่อยยกขึ้นอีกแล้วเดี๋ยวสุดท้ายแล้ว ยกขึ้นอีก เออนั่นล่ะยกตรงๆตรงๆเออ โอเค นี่เนาะค่ะเนาะก็สนใจก็กิ่งกลางมาสั่งได้เด้อค่ะเด้อเป็นของนกเขาชวา สอบถามราคาได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะจังพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ